คือเขายังไงอะต่อกันปะ เออ ต่อปะคือต่อจากน้อยไปมากยังไงอะ เอาอันนี้ไปต่อแบบนี้เหรอ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาลองรันตัวของ Windows XP บนตัวของ Termux กันนะครับผมว่ามันจะรันไวกว่าตัวปกติหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะขอวางสคริปต์ไปนะฮะถ้าเกิดมันรันได้ดีกว่าตัวปกติเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปลงช่องนะอันนี้แค่ลองดูก่อนนะครับผมว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โอเค Enter ไป แล้วก็เข้าไปในตัวของ VNC เลยนะครับผมเพื่อทำการเชื่อมต่อหน้าจอนะฮะ โอเครันได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นหน้าโหลดแล้วนะ ตอนนี้มันก็ Copy ไฟล์ไปไว้ในตัวของ Data ของ Termux อยู่นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเป็นแบบ 480p แล้วก็ทำ Time Lapse ดีกว่านะครับผม เพื่อให้แบบมันจะได้ไวๆแล้วก็ไม่กินพื้นที่มากด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของ Windows ตัวนี้กันดีกว่านะ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขอ cancel ไปก่อนนะ มันให้ผมติดตั้งตัวของ Driver นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า Driver เนี่ยมันต้องไม่ตรงอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเอามารันบนมือถือนะครับผม เดี๋ยวลองกด next ไปก่อนนะฮะ เป็น Driver อินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับผม โอเค เป็น Driver อินเทอร์เน็ตนะฮะ เห็นไหมว่ามันไม่มีตัวของ Driver นะครับผม ก็มันจะขึ้นมารบกวนหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองกด start เมนูดูนะฮะ ก่อนมันจะขึ้นอันใหม่มานะ รู้สึกว่าเหมือนก็ไว้อยู่นะฮะ รู้สึกว่าไว้อยู่อะ รู้สึกว่านี่จะขึ้นมาเยอะเกินไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดตัวของ My Computer ดูก่อนนะครับผม ก็เปิดขึ้นมาได้นะ มันก็อืดๆแต่มันก็ไว อธิบายไงดีวะ มันก็ไวๆอืดๆยังไงก็ไม่รู้นะ ก็กดย่อหน้าต่างได้นะ อันนี้มันจะให้ผม restart คอมพิวเตอร์นะ ผมก็จะกด no ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิด Google Chrome ดีกว่านะฮะ ลองเช็คอินเทอร์เน็ตด้วยว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะ มันก็ค่อนข้างช้านะฮะ ช้าแหละ ใครต้องการไฟล์ Image ตัวนี้เดี๋ยวรอในคลิปสอนติดตั้งนะครับผม อันนี้ก็มา preview ให้ดูกันก่อนนะว่ามันใช้งานเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการรันในรูปแบบนี้นะครับผม ซึ่งเป็นการรันผ่านตัวของ QEMU System นะครับผม ลองพิมพ์หน้าเว็บไซต์ไปก่อนนะฮะ พิมพ์ได้หรือเปล่านะฮะ พิมพ์หา wallpaper ดีกว่านะครับผม โอเค พิมพ์หา wallpaper ไปนะฮะ อย่าบอกนะใช้เน็ตได้อะ อันนี้ก็มาดูเฉยๆนะว่าแบบมันใช้อินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่านะครับผมไม่ได้จะมาลองใช้งานมันจริงจังนะ มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ถ้าอยากใช้งานแบบจริงจังอ่ะผมแนะนำให้ไปทาง Ubuntu Linux ดีกว่านะครับผม เอามารันบน Android เนี่ย อันนี้จะใช้งานได้จริงกว่านะ โอเค เหมือนจะไม่ได้นะครับผม ขึ้นไดโนเสาร์ไปแบบนี้ แล้วเราเล่นเกมไดโนเสาร์นี้ได้ปะ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะ แต่คงเล่นไม่ได้อ่ะ โอ้ ตาย โอเค ตัวนี้ก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวขอลองเข้าไปดูอะไรก่อนนะฮะ ตัวเมาส์กับตัว control มานี่อยู่คนละที่กันเลยนะครับผม ตัว control เนี่ยเป็นจุดดำๆนะฮะ ส่วนตัวเมาส์ของตัว Windows เนี่ยมันจะเป็นลูกศรแบบนี้นะ เป็นตัวเมาส์ปกติเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองไปเล่นเกม Spider ไพ่ดูนะฮะ จำชื่อมันไม่ได้ มันเป็นเกมไพ่แมงมุมอะไรสักอย่างนะฮะ คืออันนี้มาเล่นไงอ่ะ เอาอันนี้ไปต่อแบบนี้เหรอ อ๋อ 3 2 ไม่มีเหรอ โอเค ต่อได้ เป็นประมาณเนี้ย คือใช้เล่นได้อยู่อ่ะ เอามาเล่นเกม Windows แบบไม่ได้หนักมากอ่ะ คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไฟล์เข้ามายังไงอ่ะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าคลิปนี้คนดูเยอะอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะทำแบบว่าคลิปสอนเอาไฟล์เข้ามาไว้ในนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมสอน โอเค อ่ะ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป น่าจะเป็นคลิปสอนติดตั้งเจ้าตัว Windows ตัวนี้บน Android นะ อันนี้มาพรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผม โอเค ก่อนไปแป๊บหนึ่งทุกคน ผมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรให้เล่นอีกนะ อันนี้เป็นของติดเครื่องมานะ ก็มีเยอะอยู่นะครับผม อันนี้เป็นโปรแกรมที่ติดเครื่องมาก็มีสารพัดนะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมากนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนะเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผม บาย แล้วเจอกันครับทุกคน